โอ้โหตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อ่าเร็ว วันนี้เรามาไหนกันคะ อันนี้ตัวอะไรคะ น้องบอสนี่ตัวอะไร
ปูใจถั่วนะ
ฮะ
ปูใจถั่วนะ
ปูเสฉวนอ๋อพี่นนท์อันนี้ปูอะไรคะ
ไหนใครนี้
เฮ้ย
งา
โอ้โหเดชวนครับผมโอ้โหเต็มเลย
ปูเสฉวนเต็มเลยไม่เคยเห็น
นู่นตรงนู้นเต็มแล้วผม
อันนี้ที่หาดอะไรคะ
หาดกะลิมเมื่อผม
ใช่หาดทะเล
จังหวัด หาดทะเล หาดกะหลิม
อันนี้อุ้ย
เมื่อก่อนไม่เคยมีเลย หลังจากเคอร์ฟิว ทะเลสะอาดขึ้น เป็นไงระบบนิเวศกลับมา มีปูเสฉวน เด็กๆไม่เคยเห็นนะคะตื่นเต้นใหญ่เลย
โอ้ตรงนี้เต็มเลย
เฮ้ยพี่นุ่น
โอ้ยนี่ตัวหนึ่งอ่ะ
ว้าวดูเล่น
โอ้ เด็กๆ เห็นไหม
เอาไปเล่นไม่ไม่รอละ
แม่ก็ตื่นเต้นแม่ก็ไม่เคยเห็น
ผมเคยเห็น
นานเลย
แม่มาเจอเห็น
วันนี้พี่บอสมากับพี่นนท์ไหนพี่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 บอสไปจับดิ
ไป
ทำไมมาชวนพี่บีมมาไหมอยากให้พี่บีมมาไหม
ใครอะ
อยากอ๋อ
พี่บีมนะ
พี่บีมเหรอ อืมชอบพี่บีม FC พี่บีม
เอฟซีนะเอฟ
FC เหรอ
เอฟซีพี่บีม
FC พี่บีม
ใครอะพี่บีม
ช่องพี่บีมไง ช่องน้องบีมไง
ว่าดูแววนะตัวจี
ฮะ
ว่าดูแวว
ดูใครคะ
ดูโนมีมนะ
ดูน้องบีม อ๋อ
ว่าจะดูอะ
ทำอะไร น้องบีมทำอะไร
นี่มันดีนะ
เล่นของเล่น นู่นหนูพี่นนท์ทำอะไรหนุนไปดูดิหนุนปูเสฉวนนู่น
ทำไม โอ้ยผมไม่เจอหินเลย
หืม
ผมไม่เจอหินนะ
นี่หาดกระหลิม วันนี้น้ำลงนะคะ คุณแม่เลยพาเด็กๆมา พาพี่นนท์กับพี่บอสมานะคะ
ผมมีช่องแล้ววะแม่
อืม
แม่กดติดตามให้หน่อยดิ
เห็นไหม
แม่กดติดตามให้หนูหน่อยได้ไหม
ได้ได้ครับได้ครับ
ชื่อช่องนนคุง
กดติดตามช่องพาคินด้วย บอกสิน้องบอส subscribe ด้วย บอกสิ
ปลอดภัยด้วยครับ
กด subscribe นะครับ
ค่ะ subscribe กดไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์นนคุงนะครับผมโอ้ย
ไม่มาแบบตัวแมว
เออ
นนคุงจะมี เกม
bye bye กัน
ตลอดตลอดเลยนะครับ
ไม่
bye bye ครับเอาปูเสฉวนจับให้ให้คุณผู้ชมดูสิจับให้เพื่อนๆดูสิ
ไม่ ตัวเอตัว
ฮะเอา
ตาม
ตัวเอ
ตัวเล็กๆก็ได้
ไหนเอ้าไม่เห็นมีเลย
เอาจับให้เพื่อนเพื่อนๆดูสิไหนอะตัวเล็กอยู่ไหน
แม่ก๊อฟช่องช่องแม่ก๊อฟยังมีอยู่ไหมอะ
ไปไหนอ่ะ
ดูสิ
โอ้ย
อะไรจับโชว์พี่บีมหน่อยจับโชว์พี่บีมหน่อยเร็วๆอะไรนะจับโชว์น้องบีมหน่อย
ไม่
ไม่เอา นี่ไงนี่ไง ตัวเนี้ย เล็กนิดเดียวเอง
ไอ้ที่เดียว
อะ
อืมอืม
ฮะ
ไม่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 
อะ พี่นนท์ไม่ทำอะไรไปแกล้งมันนะไม่เอานะ ไม่แกล้งนะ ดูเขาเฉยๆนะ
ดูเออนี่โอ้
ดู เต็มเลย
นี่โอ้โหอันนี้น่าจะ
เอ้ย
ตัวใหญ่ที่สุดที่เราเห็นมา
นี่นะคะ
อ่ะโอ้ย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 น่ากัดปู
เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลย
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะ ตั้งกล้องตั้งกล้อง
อ๋อมีปูด้วยนั่นปูธรรมดา
มึงไม่เร็ว
เฮ้ยพี่นูนพูดธรรมดา
ปูโดดปูโดด เดี๋ยวจับจับ
อ่ะจับดิพี่นนท์จับเลย จับจิกควับเลย
มันนี่ เดี๋ยวมันนี่วะนี่พูดที่สวนด้วยปูที่สวนแม่
ไอ้เชี่ย
ปูเลยคะ
ปูในสวนนะ
ปูเจฉวนเหรอคะ
ไปปูมันจันด้วย
อ๋อ
ปูปัญดา
อันนั้นปูลม
ปูปัญดา
ค่ะ สวยไหมคะ อันนี้หาดสวยไหม
มีต้นหินด้วย
มีก้อนหินด้วย แล้วเขาจับอะไรกันอะมีคนจับอะไรกัน
ฮะ
เขาจับอะไรกันคะ
ตับปลาหมึกปะ
จับปลาหมึกกันใช่ไหมอืม
แม่ว่าแดดนี้มันไม่กัน
อยากกินปลาหมึก ไม่กินละลูกนะคะ
ว่าแดดย่านมัน
ปลาหมึกย่างน่าสงสารมัน โอเค bye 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 แฟนคลับก่อน bye bye กด sub กด กดไลค์ กดแชร์ด้วย โอเค bye bye ก่อน